สวัสดีค่ะ แม่นกชวนกินนะคะ วันนี้แม่นกก็มาที่โรงพยาบาลกลางนะคะ โรงพยาบาลที่แม่นกมารักษาตัวประจำ ช่วงนี้อาการแม่นกก็จะแย่ๆหน่อย เข้าออกโรงพยาบาลแทบทุกจะอาทิตย์ ต้องดูแลตัวเองค่ะช่วงนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ได้อีกนานสักแค่ไหน สุขภาพแย่มากๆ บางวันก็วูบนะคะ ไม่รู้สึกตัวเลย บางวันก็วูบไปเฉยๆ มารู้สึกตัวอีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้วบางครั้งนะคะ เกล็ดเลือดแม่นกก็ต่ำ โรคหัวใจก็กำเริบค่ะช่วงนี้มีเรื่องหลายเรื่องหลายอย่างให้แม่นกเครียด ปัญหาทุกๆอย่าง มันประดังเข้ามา ท้อที่สุดก็คือสุขภาพตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับชีวิตตัวเอง เหนื่อยกับทุกๆอย่าง เหนื่อยกับอะไรที่มันรอบข้าง ที่พยายามแล้วมันไม่ดีขึ้น ท้อค่ะ บางครั้งแม่นกก็คิดนะคะว่าทำไมเราจะต้องอยู่ไปทำไม มีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร ก็ยิ่งดิ้นรน ก็เหมือนยิ่งรักตัวเอง ยิ่งรักษาตัวเองก็ดูเหมือนจะแย่ขึ้นทุกๆวัน มันไม่ดีขึ้นเลย คิดถึงเพื่อนๆ จะเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆก็ไม่ได้ <sighs> ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจให้ ไม่ว่าจะเป็นทางแชท ทางไลน์ หรือติดต่อโทรศัพท์โดยตรง แค่ได้พูดคุย ก็มีกำลังใจขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ ไม่ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้เข้าไปบ้านใครเลย ไม่เข้าไปให้กำลังใจใครเลย ช่องแม่นกเองแม่นกก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะค่ะ ไม่ค่อยมีเวลา คือมันไม่ค่อยมีกำลังใจที่จะทำอะไรอะ มันท้อไปหมดทุกเรื่องทุกอย่างแม่นกขอจบคลิปนะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปพบคุณหมอแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ